อ่ะโอเคครับ สวัสดีทุกท่านครับที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อ่า นี่คือการชี้แจงข่าวสารนะครับ ภายในช่อง GSCRetro นะครับ กับผมแรมมี่แรมมิยองนะครับอ่าก็จะมาชี้แจงข่าวสารอย่างนี้นะครับ เรื่องของอ่าตัวคอนเทนต์รายการที่จะเกิดขึ้นในอ่าเดือนนี้นะฮะ GSCRetro ต้องแจ้งก่อนว่านะครับ ใครที่เป็นสายชิงร้อย นะครับ ใครที่ดูชิงร้อยบ่อยๆนะครับ จะบอกว่าเดือนนี้เนี่ยชิงร้อยอาจจะน้อยลง หรืออาจจะไม่มี หรือถ้ามีก็อาจจะ ไม่ถูกใจเหล่าอาหวัง นะครับ อาหวังก็จะมีไอ้พวกบ้าเปิดป้าย พวกอาบ้าสปอนเซอร์ บ้านู่นบ้านี่ อาจจะไม่ถูกใจพวกท่าน ตระกูลเบียวชิงร้อยทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอ่าโปรดเข้าใจทางเรา นะครับ เพราะว่าเราที่ได้มาคือเราได้มาแค่ตัวที่อัดเฉพาะแขกเท่านั้นหรืออัด ท้ายม้วนหรือสังหมาไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอ่าก็เดือนนี้จะไม่มีหรืออาจจะน้อยลงสำหรับชิงร้อยนะครับ ส่วนคอนเทนต์อื่นๆครับก็จะเริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับ อย่างเช่นอ่ารายการเกมโชว์ในบริษัทอื่นๆนะครับ หรือแม้แต่ตัวการ์ตูนก็ตามซึ่งเราได้ทำการทดลองเปิดอ่า โคนัน The Movie ไปนะครับผมก็อ่าปรากฏว่าก็ยังรอดรวมถึง ไอ ที วี การ์ตูนขับก็ได้ทำการเปิดไปในช่อง Twitch แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร เพราะฉะนั้นก็ยังคงเปิดได้ก็จะเปิดนะครับ อ่ารวมถึงรายการประเภทอื่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสรุปโดยภาพรวมใจความสำคัญก็คือรายการนะครับที่เป็นชิงร้อยผมจะลดน้อยลงในช่วงอ่าเดือนนี้นะครับกันยายนเฉพาะกันยายนนะหรือถ้าสมมุติว่ามีของใหม่เข้ามา ก็จะเปิดให้ดู นะครับอ่ะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันสำหรับสายเบียวชิงร้อยหรือคนที่ชอบดูชิงร้อยนะครับอ่าก็แจ้งมาณที่นี้นะฮะเรื่องต่อไปเรื่องของตัวคลิปรายการนะครับคลิปรายการเก่าๆของ GSCRetro นะครับที่เคยออกอากาศตั้งแต่ปี หกห้า นะครับจนถึงอ่าก่อนที่จะย้ายมา Twitch นะครับแจ้งก่อนรายการที่เป็น Workpoint นะครับจะไม่อัพเด็ดขาด นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามนะครับยกเว้นเสียแต่ว่า เดี๋ยวกำลังจะไปคุยกับหลังบ้านอีกทีว่าอาจจะอัพใน Twitch ให้ดู เป็น part แยกให้ดูใน Twitch นะครับเออแต่ท่านต้องกด Membership เข้ามาอันนั้นก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ากันว่ามันจะคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงนะครับรายการที่เคยเปิดมาแล้วถ้าเป็น Workpoint ก็คงจะไปอัพลง Twitch นะครับหรืออาจจะไม่อัพเลยก็ได้เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงส่วนรายการเก่าๆครับตอนนี้ผมกำลังตัดอยู่อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งจี้ อย่าพึ่งอะไรกับพวกเราทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังไล่ตัดไล่เก็บไล่โหลดไล่กู้กันอยู่นะครับ โดยเฉพาะฝ่ายกู้ตอนนี้กักสวัสดีปวดหัวมากนะครับ มีไอ้มนุษย์ที่ชื่อว่าอาวัชระอะไรสักอย่างมันมาทวงคลิปทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาทีนะครับ กักบ่นมานะครับว่าทวงอะไรนักหนานะครับ ก็อาผมก็ได้แค่พูดคำเดียวว่าอย่าทวงนะครับ สามัญสำนึกความเป็นคนมีก็อย่าทวงนะครับอ่าอย่าให้อ่า ความเงี่ยนรายการความเงี่ยนรายการทีวีนะครับ ครอบงำคุณจนคุณลืมความเป็นมนุษย์นะครับ ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันก็มีเวลานะครับ ต่อให้ผมอาจจะว่างก็จริง หรืออาจจะไม่ว่างก็ดีเนี่ย คนเรามีเวลาครับ คนเราก็ต้องใช้เวลาส่วนตัวครับ ไม่ใช่ว่าจะมานั่งตัดนั่งอัพให้คุณทุกวี่ทุกวัน หรืออย่าง Official บางเจ้าเขาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนพวกเราเนี่ยแหละฮะ เขาก็ต้องมานั่งอ่าทำงงทำงานส่วนอื่นๆเขาด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมา ตัดเอาใจคุณอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพวกเราก็เช่นกันครับ พวกเรามีช่องหลักที่ชื่อว่า จี เอส ซี Freestyle รวมถึงรายการรวมถึงภาระหน้าที่ปกติของเรานู่นนี่นั่น ดังนั้นอย่าจี้เรา ถ้าจะดูก็ดูอย่างใจเย็นๆรอนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ตัดไล่เคลียร์ ถ้าพร้อมสมบูรณ์จะได้เห็นเองนะครับ อ่ะ นี่คือเรื่องราวสองอย่างในช่องนะครับ ส่วน ใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเรา นะครับ ใครที่อยากจะอ่า support พวกเรานะครับ ผมเรามีบริการที่ชื่อว่า จี เอส ซี Shop นะครับ จี เอส ซี Shop เรามี YouTube Premium นะครับ ถึงแม้ว่ากระแสข่าวต่างประเทศช่วงนี้จะแรงก็ตามเรื่องของอ่า YouTube นะครับ ส่ง Gmail นะครับ มาเตือนว่าไม่ให้ใช้ นะครับ ผมในส่วนของอาคนละแลนด์นะครับ แต่ว่าก็ในไทยยังไม่ได้มีผล เพราะฉะนั้นก็ยังใช้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ยังมีอยู่นะครับ เป็น YouTube Premium แบบ Family หาร ห้า คนเพียง สี่สิบเก้า บาท ต่อเดือนนะครับ โดยราคานี้จะเริ่มใช้ในเดือนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็น ห้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ไฟล์รายการต่างๆ ที่เคยเปิดในเรโทรหรือที่เคยอัพตอนนี้ก็ตามเนี่ย ถ้าท่านอยากดูแบบไม่มีโลโก้ช่องไม่มีลายน้ำหรือซื้อเพื่อที่จะนำไปเป็น footage ในการทำคลิปต่างๆนะครับ หรือจะเป็นสื่อก็ดีสถานีโทรทัศน์ใดก็ดีที่สมมติว่าอยากจะอ่านำ ตัวคลิปของเราไปเป็น footage หรือจะเป็นยูทูบเบอร์ท่านไหนก็ดีนะครับ ถ้าท่านสนใจทักมาได้เลยนะฮะ รวมถึงมีวิดีโอเทปนะครับ ถ้าท่านมีวิดีโอเทปม้วนวิดีโอต่างๆเนี่ย อยากจะให้เราแปลงเป็นสกุลดิจิตอลอยากเก็บความประทับใจ เช่นรายการทีวีนะครับ งานแต่งงานงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานบุญหรืออื่นๆนะครับ ผมอยากให้เราแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ ซึ่งเราจะแปลงสองไฟล์ เอ็ม พี สี่ และ เอ็ม พี จี ความคมชัดขนาด frame rate เลือกได้นะครับ ที่เดียวจบครบทุกอย่างอยาก support เรา จี เอส ซี Shop ครับ ไปที่ Facebook นะครับ slash จี เอส ซี Shop ที เอช นะครับ หรือ search ในช่องค้นหา Facebook ได้เลยครับ จี เอส ซี ขีด Shop นะครับ จี เอส ซี แล้วก็ตัวขีดแล้วก็ S H O P จี เอส ซี Shop นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็รวมถึงอ่า จี เอส ซี Freestyle ก็ฝากกดติดตามด้วย YouTube ก็เป็นช่องหลักของเรา แล้วก็ Twitch นะครับ อยาก support เรามีรายการ GSCRetro ย้อนหลัง สิบสี่ วันนะครับ หลังจากที่ stream จบนะครับ เริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน และบางแพลตฟอร์ม เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน อย่าลืมไปกดสมัคร Membership ไว้นะครับ เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ ในแต่ละเดือนนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการลดราคาสำหรับ Membership ในอนาคต เดี๋ยวเราจะมาแจ้งอีกทีในเพจทั้ง GSCRetro และ จี เอส ซี Freestyle นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบครับ ขอบคุณครับ